เข้าสู่ช่วงของเสหนุ่ย Strategic Man นะครับ พันเอก อรรถสิทธิ์ หัตถีธรรมนะครับ ดร.หนุ่ยก็จะมาคุยกับเรานะครับ วันนี้จะมาจับคู่เทียบฟอร์มระหว่างผู้นำของไทยกับสิงคโปร์นะครับ ร้อนๆเลยนะครับผู้นำของไทยเพิ่งรับตำแหน่งนะครับ สวัสดีครับเสหนุ่ยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จิระนะฮะ
นะฮะจะจับคู่ธุรกิจ
วันนี้พอ
Business Matching ไทยสิงคโปร์ใช่ไหมเนี่ย
นะ ใช่ครับพี่คืออยากให้การ คุยกันในค่ำคืนนี้นะฮะเหมือนกับการคุยมองว่า ประเทศไทยกับสิงคโปร์เนี่ยเหมือนเป็นบริษัทสองบริษัทนะครับพี่
ครับครับ
แล้วเราจะคุยกันลักษณะ benchmark ซึ่งบางมิติเนี่ยเราก็เทียบกับสิงคโปร์ไม่ได้แต่บางเรื่อง เรา คือดูแล้วเนี่ยการเปรียบเทียบผมว่ายังไงแล้วมันให้เราเห็นมุมมองอะไรบางอย่างสำหรับคนไทยเราแล้วก็สำหรับผู้นำที่เพิ่ง สดสดร้อนๆ กันทั้งสองประเทศเนี่ยเรามาเปรียบเทียบกันในเชิงความคิดครับพี่
ครับ
นะเชิงมิติว่ามองยังไงจะทำอะไรยังไงเนี่ยส่วนผลลัพธ์หรืออะไรเนี่ยบางทีบางอย่างมันก็สิงคโปร์กับไทยนะ มันบางทีมันก็เทียบกันลำบากแต่วันนี้อยากจะคุยกันใน
ครับ
benchmark ในเรื่องความคิดครับพี่นะฮะ
ครับ
ครับ
สิงคโปร์ประเทศเล็กกว่าเราแต่ว่า เรียกว่าอยู่อันดับต้นๆของโลกในแง่ของเศรษฐกิจในแง่ของ index หลายอย่างใช่ไหมฮะพื้นฐานเนี่ย
ใช่ ใช่ครับพี่
อาจจะมีความแตกต่างกันอยู่แต่ว่าก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านอยู่ในอาเซียนทั้งคู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ ฮะฮะ คือเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าปูพื้นฐานข้อมูลนะฮะพี่
ครับ
ก็คือ ตอนเนี้ยก็คือนายกสิงคโปร์ก็ คนใหม่นะฮะก็คือคุณ ลอเรนซ์วองใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
นะฮะ ซึ่งเพิ่งรับตำแหน่งไป สดๆร้อนๆเลยนะเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
ฮะ ครับ
คราวนี้ เขาก็ออกมาแถลงครับพี่นะฮะ
อืม
แถลงว่าเขาจะเปลี่ยนประเทศครั้งใหญ่นะฮะผมฟังแค่ชื่อผมก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยสิงคโปร์ปัจจุบันนี้มันก็ก้าวล้ำไปเยอะนะแล้วมันจะเปลี่ยนครั้งใหญ่มันจะไปขนาดไหนเราก็คิดไปตาม
ครับ
สิ่งที่เราเห็นใช่ไหมพี่แสดงว่า
ครับ
คือพูดอะปกติสิงคโปร์มันก็ think big อยู่แล้วอะนะฮะ think global อยู่แล้ว
อา
ตอนนี้ก็บอกว่าจะเปลี่ยนครั้งใหญ่เนี่ยมันก็เป็น super super global ไปอีกเหรออะไรประมาณนั้นนะฮะ
ใช่ครับ
คราวนี้มันมี10เรื่องฮะที่ อ่านแล้วมันน่าสนใจนะฮะซึ่งจะเป็นแนวทางให้กับผู้นำ
ครับ
นายกคนใหม่ของเราได้ไม่มากก็น้อยนะฮะ
ครับ
ตามที่เราเห็นนะฮะ นะอันแรกเลยเนี่ย มิสเตอร์นายกสิงคโปร์เนี่ยคุณลอเรนซ์เนี่ยเขาบอกเขาชื่นชมครับพี่เขาชื่นชมสตาร์ทอัพสิงคโปร์สู่ระดับโลก
ครับ
นะฮะ
อืม
คือสิ่งนี้มันสะท้อนให้เห็นว่า มันเกิดผลลัพธ์แล้ว
ครับ
มันเกิดผลลัพธ์ในเชิงสตาร์ทอัพแล้วนะฮะ
ครับ
เขาก็พูดต่อว่านะเขาชื่นชมความสำเร็จของสตาร์ทอัพสิงคโปร์เช่น SEA นะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าย่อมาจากอะไรแต่ Grab เนี่ย
Shopee Shopee เจ้าของบริษัท
รู้จักแน่นอน
Shopee อะครับ
อ๋อ Shopee ใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าแล้วก็ Grab นะครับพี่
ครับ
Grab นี่รู้จักดีอยู่แล้วนะฮะสั่งบ่อยมาก
ครับ อา
<laughs> แล้วก็ Razer นะฮะ ที่สามารถเติบโตและขยายไปทั่วโลกนะฮะ
ครับ
ก็ที่สำคัญนะพี่เขาบอกว่า รัฐบาลกำลังลดข้อบังคับที่เป็นภาระต่อธุรกิจเพื่อส่งเสริมการพัฒนาสตาร์ทอัพเหล่านี้นะฮะ
ครับ อืม
คือในขณะที่เขาสตาร์ทอัพเนี่ยเขา go inter นะเป็นยูนิคอร์นเป็นอะไรกันแล้ว
ครับ
เขาก็ยังมองว่ามันยังมีข้อจำกัดอยู่ใช่ไหมครับพี่นะฮะ
อืม ครับ
มันก็สะท้อนกลับมาที่เมืองไทยว่า เฮ้ยประเทศไทยเรานี่ก็สนับสนุนสตาร์ทอัพมาเป็น10ปี20ปีนะพี่
ครับ
มีองค์กร มีดีป้ารองรับแต่ทำไมสตาร์ทอัพเรามันเกิดยากเกิดยากก็นานๆที่จะมี หลุดออกมาสักอันหนึ่งนะเมื่อเทียบกับสิงคโปร์นะฮะ
ครับ
มันก็เป็นอะไรที่สะท้อน
Senior Minister Lee Hsien Loong are with us tonight.
เหมือนกันนะฮะ
We thank them for their service.
อันนี้อันแรกครับพี่
ครับ
คนนี้ใช่ไหมครับพี่ที่ใส่เสื้อสีแดงนี่คือนายก
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ยังหนุ่มอยู่เลยนะพี่นะฮะ
หนุ่มๆครับหนุ่ม แต่ของเราของเราเด็กกว่าเยอะ
40 ต้น
ครับ
I've known both of them for a long time.
ๆฮะแสดงว่าพลังเราเยอะกว่า
เขาประมาณ 50
PSM Goh was Prime Minister when I started work in the civil service.
เรามีทั้ง พลังหนุนอยู่ backup เยอะแยะไปหมดครับพี่
But equally important, he was
อืม
นะฮะ
my member of parliament in Marine Parade.
ข้อ2นะครับพี่ที่น่าสนใจครับพี่
ครับ
สนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะฮะ
ครับ
เปิดตัวโปรแกรมใหม่
Growing up, I benefited greatly from the improvements he brought to the estate.
Skill Future Level Up Program นะฮะ
ครับ
จะเริ่มในปีหน้านะฮะคือมอบเงินช่วยเหลือสูงสุด 72,000 ดอลลาร์สิงคโปร์ สำหรับคนที่มีอายุมากกว่า 40 ปีในการศึกษาเต็มเวลา
แจกเงินเลยเหรอครับแจกเงินไม่ใช่ดิจิทัลนะครับ
แจกเงิน แต่ไม่ดิจิตอลพี่น่าจะแจกเป็นเงินเป็นเป็นเลยตัวเป็นๆเลยนะฮะ
ครับ
คือสิ่งที่ผมมองเนี่ยไอ้เรื่องการแจกเงินนี่มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายใช่ไหมครับพี่
อา
แต่สิ่งที่เห็นในข้อ2เนี่ยก็คือมันมีความเฉพาะเจาะจงในเรื่อง ว่าจะแจกเรื่องอะไร เรื่องการศึกษา
อืม
แจกให้คนอายุ เท่าไหร่เนี่ยผมว่ามันเป็นการที่ใช้เงินที่มีจุดประสงค์ที่เฉพาะเจาะจงคือมันค่อนข้าง
ครับ
specific อะนะฮะ คราวนี้มาเทียบกับดิจิตอลของเราเนี่ยมันเหมือนว่าก็แจกไปคนละหมื่นเพื่อให้เงินเข้าสู่ระบบอะ
ครับ
แต่เงินที่มันจะช่วยเหลือคนในแง่ของปัจเจกบุคคลเนี่ยผมว่ามันจะก็คงไม่อะไรเท่าไหร่ใช่ไหมเงินหมื่นนึงเนี่ย
ครับ
แป๊บเดียวมันก็หมดไปแล้วแต่ว่าโอเคเงินมันอาจจะหมุนในระบบอะไรก็ว่าไป
อา ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ชอบก็คือทำอะไรเนี่ยมันต้องมีเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงแล้วก็แบบชัดๆอ่ะ นะฮะเหมือนกับข้อ2นะครับพี่
ครับ
ก็คือแจกคนอายุมากกว่า40ปีผมยังอยากย้ายไปอยู่เป็นคนสิงคโปร์เนี่ยผมได้เลย 72,000
อาใช่
ดอลลาร์สิงคโปร์ไปเรียนนู่นนี่นั่น
อา อืม
แล้วข้อ3ครับพี่สร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรต่อครอบครัว
ครับ
นะผมชอบใจครับว่าครอบครัวเนี่ย
อืม
นะพี่จิระเห็นในสิ่งที่เป็นนโยบายเป็นอะไรของประเทศที่มัน advance ไปแล้วเนี่ย เป้าหมายหรือว่ายุทธศาสตร์อะไรมันจะค่อนข้างมีความ specific ใช่ไหมครับพี่เพราะฉะนั้นยิ่ง
อา
specific เท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่มันจะสัมฤทธิ์ผลเนี่ยสูง
ครับ
นะฮะ เขาบอกว่า
เหมือนของเราหรือเปล่า1ครอบครัว1ซอฟต์พาวเวอร์ <chuckles>
อันนี้ก็กว้างเกินไปนะพี่นะฮะ
<chuckles>
ว่าทุกครอบครัวคงจะไม่มีซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยอาจจะเป็นทั้งซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีแล้วก็ไม่ดีก็ได้ นะบางครอบครัวอาจจะดีบางครอบครัวอาจจะไม่ดีนะฮะ
<chuckles> อา
สร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรต่อครอบครัวตั้งแต่วันที่1เมษายน 2025จะบังคับให้พ่อมีสิทธิ์ลางาน4สัปดาห์
ครับ
และเปิดให้พ่อแม่ใช้เวลาเพิ่มอีก10สัปดาห์ร่วมกันนะก็คือโอเคให้ความสำคัญกับเรื่องครอบครัวใช่ไหมครับพี่นะฮะ
อืม ครับ
ข้อ4ครับพี่เพิ่มจำนวนที่อยู่อาศัยราคาย่อมเยา จะสร้างแฟลตใหม่
ครับ
100,000 ยูนิตภายใน ปี 2025 และเพิ่มเงินสนับสนุนในการซื้อที่อยู่อาศัย ผู้ซื้อครั้งแรกอันนี้น่าจะเป็นโครงการบ้านหลังแรกนะพี่
อืม อาอา
ก็สิงคโปร์ก็มีเหมือนกัน
ครับ
แต่ก็น่าจะแพงนะพี่เพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยโอ้โหมันไม่มีที่เยอะเหมือนเราเนาะ
ใช่ครับ
แล้วข้อ5ครับพี่เขาบอกมีการพัฒนาชายฝั่งยาว120กิโลเมตรที่ติดริมน้ำเพื่อสร้างเป็นสนามกีฬาภายในแบบ indoor สำหรับการจัดงานกีฬาและความบันเทิงรวมถึงที่อยู่อาศัย
อืม ครับ
นะอันนี้ก็เหมือนเป็นเรื่องคุณภาพชีวิตนะฮะ ปรับเปลี่ยนวิธีการสอนจากเดิมที่ทำให้เด็กค่อนข้างเครียดนะฮะ คือเด็กสิงคโปร์นี่เห็นแล้วน่าสงสารเหมือนกันนะพี่คือเรียนโอ้โหแข่งขันกันน่าดู นะ
อืม
อันนี้นายก คนใหม่นี่ท่าทางตอนเป็นเด็กคงจะเครียดน่าดูก็เลย พอเป็นนายกก็เลยจะปรับ อยากให้เด็กเครียดน้อยลง นะจะสร้างระบบการศึกษา
คุณแม่ก็เป็นครู คุณแม่ก็เป็นครูครับ
อ๋อนะฮะ แสดงว่าตรงๆได้รับผลตรงๆเลยนะพี่ <laughs> ก็จะสร้างระบบการศึกษาที่จะจุดประกายความสุขในการเรียนรู้และช่วยให้เด็ก
ครับ
ทุกคนสามารถตระหนักถึงศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่นะฮะ
ครับ
คือสิ่งที่เอามาเล่าให้ฟังครับพี่ผมมองว่าการที่จะทำอะไรให้มันสำเร็จผลเนี่ยมันจะต้องมีความเฉพาะเจาะจง
อ่า
ว่าเท่านี้เท่านั้นคือพอมองเห็นภาพไปเนี่ยเราเห็นถึงความชัดเจนของสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเลย นะฮะ
อ่า
คราวนี้เรามาดูของประเทศไทยบ้างนะฮะ
ครับ
เริ่มตั้งแต่สิ่งที่ท่านนายก คนที่31นะฮะนายกอุ๊งอิ๊งนะครับ ก็พูดในสภานี่ผมเอามาจาก กรุงเทพธุรกิจนะครับพี่ นะเขาบอกพี่น้องประชาชนคนไทยที่รักทุกท่าน
อ่า ครับ
ภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ไม่อาจสำเร็จได้ด้วยการทำงานของนายก รัฐมนตรีเพียงคนเดียวดิฉันมีความมุ่งหวังที่
เอาฟังเลยดีกว่าเสหนุ่ย
ฮะ
เสหนุ่ยเดี๋ยวเราไปฟังเลยดีกว่า เสหนุ่ย
อ่า
อ่าเสหนุ่ยพูดอาจจะไม่เพราะเท่ากับ <chuckles>
ใช่นะฮะ
ได้ฟังเองนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ
ผมพูดสไตล์แบบทหารพูดไม่พอครับพี่ต้องให้ตัวจริงก็พูดครับพี่
นี้ ให้ดีที่สุด
ใหม่ใหม่
วันนี้ดิฉันให้คำมั่นสัญญาค่ะ ว่าจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด ขอบคุณท่านอดีตนายกเศรษฐาทวีสินที่ท่านได้ทุ่มเท แรงกาย แรงใจทำเพื่อประเทศชาติตลอด1 ปีที่ผ่านมาค่ะตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นตำแหน่งที่ มีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่พาประเทศชาติผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาต่างๆและดิฉันตั้งใจค่ะว่าการได้รับตำแหน่งนี้ดิฉันมีความมุ่งมั่น ในการทำให้ปากท้องของพี่น้องประชาชน ดีขึ้น สุดท้าย ดิฉันอยากจะขอขอบคุณพลังที่สำคัญที่สุดพลังอันยิ่งใหญ่นั่นก็คือพลังของพี่น้องประชาชนค่ะทั้งที่เลือกดิฉันและไม่ได้เลือกดิฉันดิฉันขอสัญญาว่าจะทำหน้าที่นี้ อย่างเต็มความสามารถโดยที่ไม่มีการ แบ่งแยกความแตกต่างทุกเพศทุกวัย ทุกความหลากหลายดิฉันในฐานะ ของนายกรัฐมนตรี คนที่31ในฐานะแม่ในฐานะลูกดิฉันมีความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะที่จะทำให้ประเทศไทย ทุกตารางนิ้วเป็นพื้นที่ของโอกาสเป็นพื้นที่ที่คนไทยทุกๆคนจะกล้ามีความฝันกล้ามีความคิดที่สร้างสรรค์และกล้ากำหนดอนาคตของตัวเองค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
เป็นไงครับ จับต้องได้ไหมครับ จับต้องได้ไหมครับเหมือนกับคุณลอเรนซ์
คือ ผมแยกเป็นในแง่ความรู้สึกครับพี่ในความรู้สึกเนี่ย
ครับ
พอฟังแล้วรู้สึกว่า คือเทียบกับ ที่ผ่านมาคุณน้าคุณพ่อผมว่า
ครับ
speech ครั้งนี้ดูแล้วมัน ดูแล้วมัน ดูดีอะพี่นะฮะ
อ๋อเหรอครับ อ๋อเหรอครับดีกว่าคุณน้าหรือคุณพ่อดีกว่าคุณยิ่งลักษณ์ดีกว่าคุณทักษิณเหรออ๋อเหรอครับอืมๆ
แต่ในเชิง ใช่ ฮะ นะฮะ ผมมีความรู้สึกนะพี่คือ
ครับๆ
เราฟังแล้วเราไม่ใช้เหตุผลอะไรนะพี่ เราใช้ความรู้สึกในฐานะคนที่
ครับๆๆๆ ฟังคำพูดฟัง
อายุ 50กว่าๆแล้วเนี่ยเราฟังเราผ่านอะไรมาเยอะเนี่ยเราใช้ความรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นคำพูดที่สะท้อนให้เห็นถึง อะไรบางอย่างที่ความตั้งใจความสิ่งที่มองไปก็คือให้คนไทยมีความสุขเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ย
อืม
เป็น speech ที่ใช้ได้เลยในมุมมองของผมนะพี่
อืม ครับ อะฮะ
แล้วผมไม่ได้เชียร์พรรคเพื่อไทยผมไม่ได้คือผมเป็นคนไม่มีสีอ่ะ
ครับ
ผมเป็นพวกไม่ได้สนใจใครมากผมใช้
ครับ
feeling ผมว่าเฮ้ยเป็น
ๆอะฮะ
speech ที่ใช้ได้เลยพี่
ครับ
นะฮะ แต่ว่า
มีแต่ไหม <chuckles>
มีแต่ครับพี่นะฮะคือถ้าเกิดพูดแล้วชมอย่างเดียวนี่มันจะเป็นการอวยอย่างเดียวนะไม่ได้ต้องมีสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงที่มันเป็นสิ่งที่ต้องเป็นอะไรที่
<chuckles> ครับ
ถ้านายกคนที่31เนี่ยจะต้องทำการบ้าน อย่างหนักเลย นะก็คือพอเรามาดูยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยที่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่
ครับ ครับ
หลังจากที่ชนะเลือกตั้งแล้วฟอร์มรัฐบาลมาใช่ไหมครับพี่ นโยบายเนี่ยมันจะมีอยู่ หลักๆก็คือ keyword ก็คือเพิ่มรายได้นะฮะ ลดรายจ่าย
ลดรายจ่าย อา
ขยายโอกาสนะฮะอันนี้คือ
อา
keyword หลักๆ3อันนะฮะ
ครับ
ซึ่งแค่ keyword หลักๆเนี่ย มันไม่ได้มันเป็นการแก้ปัญหา short term ทั้งนั้นเลยพี่ มันยังไม่มีอะไรที่มองไปในอนาคต
อืม
เหมือนเมื่อเทียบกับสิงคโปร์
อืม อา
คือสิ่งของสิงคโปร์ ไอสิ่งที่เขาพูดเนี่ยการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงผลลัพธ์อะพี่ในสิ่งที่เขาพูด
อา
แต่สิ่งที่คุณนายกพูดเนี่ย
อา
speech ตะกี้รู้สึกดีแต่ว่าผลลัพธ์ ยังเป็น question อีกร้อยพัน question ลอยอยู่ในอากาศนะแล้วยิ่งมาดูนโยบายเนี่ยนะ
อา มันเหมือนกับว่า ดีแต่ว่ายังจับต้องไม่ได้ไหมครับมันเหมือน <chuckles>
ครับ ยังจับต้องไม่ได้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ ยากที่จะจับต้องได้ด้วยเพราะว่าตราบใดที่ การเมืองไทยยังไม่เข้มแข็งยังมีสามก๊กสี่ก๊กนะพี่ มันไม่มีทางอะไรที่จะคิดไกลอ่ะเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ย
ครับ
เรามีศักยภาพเยอะนะพี่แต่พรรคการเมืองด้วยความที่มันอยู่กันได้ไม่นานน่ะ
ครับ ฮะ
มันไม่มีใครสนใจที่จะคิดอะไรที่มันคิดเหมือนสิงคโปร์หรอก
ครับ
มันก็จะคิดอะไรที่แบบสั้นๆง่ายๆน่ะแค่เฉพาะ
ฮะ
นโยบายที่สะท้อนออกมา3 keyword เนี่ย
ครับครับ
เพิ่มรายได้นะฮะ ลดรายจ่าย ขยายโอกาสเนี่ยคือพูดง่ายๆนโยบายของพรรคเพื่อไทยก็ยังมีกลิ่นไอของประชานิยมอยู่ ไม่มากก็น้อยอะพี่
ตอนนี้ เปลี่ยนไปนิดนึงฮะจากที่
นะ
อันนี้ผมเอามาจากเฟซบุ๊กของพรรคเพื่อไทยนะฮะ
ครับ
ว่าท่านนายกบอกว่าจะส่งเสริม การพัฒนาศักยภาพและทักษะ ของคนไทยทุกคน ทำให้ทุกตารางนิ้วบนผืนแผ่นดินไทยเนี่ยเป็นพื้นที่ ให้คนไทยกล้าฝันกล้าสร้างสรรค์กล้ากำหนดอนาคตของตัวเองฟังแล้วก็อย่างที่เสหนุ่ยว่านะฟังแล้วแบบ
ใช่ครับพี่
ดูดีใช่ไหม
ดูดีครับพี่คือผมว่านะคือ ในแง่ของการพูดจาแล้วดูดี
ครับ
การใช้ซอฟต์พาวเวอร์ของการเป็นผู้หญิงมันดูนิ่มนวลนะพี่เหมือนลูกสาวอ่ะลูกชายกับลูกสาวเนี่ยลูกสาวเนี่ย
ฮะ ฮะ ครับ
ความนิ่มนวลมันเยอะกว่า
ครับ
สอบผ่านแต่ว่าในเชิงของผลลัพธ์ ในเชิงของอะไรนะ
ฮะ
tangible result เนี่ย มันก็ยังคงเป็นอะไรที่เป็นเมฆหมอกอยู่เหมือนเดิมนะฮะ
อ่า อ่า ก็ต้องให้เวลา
ก็
มองเพื่อความเป็นธรรมเพราะว่า
ต้องให้เวลานะฮะ
ผู้นำคนนี้เพิ่งเข้ามาใช่ไหมต้องให้เวลา
ครับ
ตอนนี้ก็รอฟอร์มทีมรัฐบาลก่อนแล้วก็รอประกาศนโยบายจะมีความชัดเจนมากกว่านี้นะฮะซึ่ง
ครับ
ก็ยังยุ่งๆอยู่ใช่ไหมว่า ลุงป้อมไปหรือว่านะธรรมนัสจะมาอะไรอย่างเงี้ยก็ยัง นะวันนี้ยังวุ่นๆกันอยู่ก็เลยยังไปได้ไกลไม่ถึงtangible สิ่งที่จับต้องได้อย่างที่เสนุยอยากต้องการนะ
ฮะ ผมว่าคนไทยทุกคนต้องการหมดแล้วครับพี่ไม่ใช่ผมคนเดียว
เพราะงั้นระหว่างนี้ระหว่างเสนุยจะพูดต่อไปผมจะให้
ฮะ
ดูภาพบรรยากาศประเทศสิงคโปร์นี่ก็คนเดินเที่ยวประเทศสิงคโปร์จะเห็นนะฮะว่า แค่เดินที่สิงคโปร์ก็มีความรู้สึกแตกต่างจากที่เมืองไทยแล้วระหว่างนี้เสนุยก็คุยประเด็นที่เราตกลงกันไว้ต่อได้ฮะเชิญฮะ
อา ครับ
เชิญครับ
ก็ในยุทธศาสตร์เพิ่มรายได้นะครับพี่
เนี่ย
การต่างประเทศเชิงรุกนะฮะซึ่งโอ้โหก็ลุกน่าดูเลยนายกเศรษฐานี่ไปนอกเป็นว่าเล่นเลย แต่ว่าผลลัพธ์ก็ยังไม่เห็นนะฮะ
อ่าฮะ อ่า
เพิ่มราคาสินค้าเกษตรก็ยังลุ่มๆดอนๆอยู่
ครับ
ขับเคลื่อนการท่องเที่ยวนะฮะ
อ่า
เร่งการลงทุนเพิ่มรายได้ประชาชนคือดูแล้วมันไม่มีอะไรที่จับต้องได้เลยเพราะว่า มันไม่ได้พวกนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับประเทศไทยอย่างเดียวใช่ไหมครับพี่
ครับใช่ครับ
ตอนนี้เศรษฐกิจโลกลบกันอีลุงตุงนางนะฮะ นู่นนี่นั่นมันไม่ใช่ว่าเราอยากจะทำอะไรแล้วเราจะทำได้มันไปขึ้นอยู่กับ external factor
ครับ
แต่สิ่งที่ผมเห็นแล้วอยากจะให้ นายก อุ๋งอิ๋งนะครับพี่
อุ๊งอิ๊ง
เอามาเล่นที่เร็วที่สุดก็คือไอ้ตัวส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ครับพี่
อา
นะฮะเพราะ ตัวนายกเองเขาก็เป็นคนริเริ่มเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้ใช่ไหมครับพี่
ได้งบไปแล้วน่า
แล้วเมืองไทยเนี่ยมันมีต้นทุน
หลายพันล้าน
นะ
ได้งบไปแล้วหลายพันล้าน
อะไรครับพี่ ฮะหลายพันล้านเลยครับพี่
ได้งบไปแล้วหลายพันล้านครับ
นะ ใช่ก็คือเนี่ยอะไรที่มันจับต้อง แล้วมันเอาเป็นรูปธรรมได้เนี่ยยกขึ้นมาเลยส่วนอะไรที่มันไปอิงอยู่กับ factor ปัจจัยภายนอกเนี่ย แล้วมันยากที่จะทำอ่ะ
ครับ
ก็ประคับประคองมันไปนะแล้วมาหยิบอะไรที่มันเป็นไปได้ผมว่ามันจะทำให้
ครับ
ดูดีดูหล่อดูสวยขึ้นน่ะนะในเรื่องเพิ่มรายได้นะครับพี่เพราะเรามีต้นทุนอยู่แล้วไง
ครับ อือ
นะเราไม่ต้องไปสร้างอะไรมากก็โฟกัสไปเลย จังหวะนี้มันต้องโฟกัสอะเอาอะไรเอาสักอย่างหนึ่ง
ครับ
นะฮะ เรื่องลดรายจ่ายก็ลดค่าใช้จ่ายพลังงานนะฮะ
อืม
พักหนี้เกษตรกรแก้หนี้ประชาชน ปราบอาชญากรรมออนไลน์ไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องทำโดยคือเป็นงานฟังก์ชันอยู่แล้วนะพี่นะฮะ
ครับ
มันก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นเชิงยุทธศาสตร์อะไรเท่าไหร่นะครับ ขยายโอกาสขับเคลื่อนดิจิ t a ลวอลเล็ตอันนี้ก็ ยัง หาความแน่นอนไม่ได้นะฮะเพราะว่ารัฐบาลใหม่ก็เพิ่งขึ้นมาก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะเป็นไง ยกระดับบริการสาธารณสุข30 บาท รักษาทุกที่นะฮะเปลี่ยนจากรักษาทุกโรคมาเป็นรักษาทุกที่นะก็ยังเป็น
อืม
เรื่องของประชานิยม
อืม
อยู่แต่ว่าถามว่าดีไหมมันก็ดีคนจนก็จะมีสิทธิในการเข้าถึง บริการสาธารณสุขได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับพี่ แก้ปัญหายาเสพ
ทุกที่แต่ว่าไม่รอนานนะทุกที่แต่ว่ารอนานๆคิวยาวๆก็ไม่มีประโยชน์นะครับ
ฮะ ฮะ ก็ ผมว่ามันก็ แก้ยากนะพี่เนาะเพราะว่าโรงพยาบาลมันมีจำกัดแต่คนเยอะเนี่ยมันก็ต้องว่ากันไปตามสภาพความเป็นจริง แล้วไอ้แก้ปัญหายาเสพติดนี่เหมือนกันก็คือพูดกันมาหลายสมัยแล้วถ้าเกิดว่า
ครับ ครับ
สังคมมันยังมีปัญหาอยู่เนี่ยมันก็ยังแก้ยากนะปัญหายาเสพติดเนี่ย
ครับ
นะฮะ แก้น้ำกินน้ำใช้นะฮะเร่งรัดออกโฉนดแก้วิกฤต PM 2.5 ที่ต้นตอ นะฮะผ่านกฎหมายฉบับสำคัญปรับลดกำลังกองทัพอย่างมีขั้นตอนอันนี้ค่อนข้างเป็นรูปธรรมแล้วครับพี่เพราะว่า มีโครงการ Early โครงการอะไรก็ทำไปอย่างต่อเนื่อง
อืม
ค่อยๆลดไปนะฮะ การคมนาคมลดภาระประชาชนสร้างอนาคตประเทศไทย
ครับ
รับมือวิกฤต ทันการเพิ่มความเชื่อมั่นประเทศไทยและ11
ครับ
หวยเกษียณพี่เคยได้ยินไหมฮะหวยเกษียณ
ฮะเคยครับเพิ่งออกมาเมื่อเร็วๆนี้เอง
นะฮะกระตุ้นการออมแบบสมัครใจ
เล่นหวยกันต่อไป
นะแก้ปัญหาคนไทย ครับพี่นะฮะ ก็เนี่ยครับพี่คือเมื่อเราเทียบกับสิ่งที่สิงคโปร์นายกสิงคโปร์พูด แล้วก็สิ่งที่เป็น นโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ย มันจะเห็นได้ว่า สิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือ ความเป็นรูปธรรมนะ
อืม
คือของไทยเนี่ยมันมีความเป็นวาทกรรมค่อนข้างเยอะอะพี่
ครับครับ
มันเป็นประโยคที่ดูสวยหรูโอ้ดูมันทำแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย อะไรที่ไม่ชัดเจนเหมือนกับที่เราเคยพูดเรื่องยุทธศาสตร์แล้วไม่มีงบประมาณรองรับอะครับพี่
ครับครับ
เป้าหมายไม่ชัดเจนมันก็ยากที่จะทำ
ครับ
เนี่ยก็เลยมองว่าคือถ้าเกิดว่า เราคงเทียบกับสิงคโปร์ไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
แต่สิ่งที่น่าจะทำให้เป็นประโยชน์ที่เรียนรู้จากสิงคโปร์ก็คือ ลดจากไอ้โอ้โหเนี่ย10กว่าด้านสามประเด็น
ครับ
สามประเด็นรวมเป็นประเด็นย่อยๆประมาณเท่าไหร่นะฮะ ห้า ห้ากับสี่เก้าบวก11ประมาณเกือบ20 ประเด็นย่อย
ครับ อืม
นะฮะแล้วดูแล้วความเป็นรูปธรรมเนี่ย ค่อนข้างยากทั้งนั้นเลย
ครับ
คือถ้าเกิดว่า จะทำให้มันโดนใจเนี่ยผมว่าก็เลือก อะไรที่มันทำได้เป็นจริงๆอ่ะ แล้วทำไม่ต้องเยอะอ่ะนะฮะผมว่ามันจะมีประโยชน์มากกว่าคนไทยนะพี่
ครับ ครับ ก็ผม
อะไรประมาณนี้ครับพี่
ระหว่างที่เสหนุ่ยได้พูดประเด็นนี้ผมว่าภาพ นะฮะการเดินถนนในสิงคโปร์มาให้เสหนุ่ยให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ ดูผ่าน Facebook YouTube ได้เห็นนะครับว่า มันน่าเดินแค่ไหนนะฮะ อากาศอาจจะร้อนเหมือนเรานี่แหละแต่ว่า
ครับ
เขามีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะเป็นสัดเป็นส่วน นะฮะ
อืม
ไม่มีมอเตอร์ไซค์มาวิ่งบนฟุตบาทใช่ไหมฮะ ร้านอาหารไม่ได้อยู่ติดชายคลองนะฮะมีพื้นที่ส่วนกลาง
ครับ
สาธารณะให้คนเดินนี่เป็นเบื้องต้นนะที่เขาทำ มาอย่างต่อเนื่องหลายสิบปีที่ผ่านมา
ครับ
ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะก็สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนนะเพราะถ้าทำสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้เนี่ยนะฮะ
ฮะ อืม
เรื่องอื่นนะก็อาจจะคนก็อาจจะเข้าใจได้ว่าต้องใช้เวลาแต่เรื่องนี้มันทำได้เลย ก็หวังว่า
ครับ
อันนี้ก็จะเห็นแนวความแตกต่างตรงนี้ด้วยเบื้องต้นนะฮะ
ครับพี่
กายภาพนี่ก็สำคัญเห็นไหมฮะ
สำคัญเลยโอ้โหอันนี้ คือเดินแล้วมีความสุขเนี่ยมันชีวิตมันก็ดีดีไปเยอะเลยนะพี่
อ่า ครับ
นะ ผมยังสงสัยเลยพี่
สรุปแล้ว
ถนนในเมืองไทยทำไมชอบไปตัดต้นไม้
เชิญนะ
<chuckles> แต่ก่อนมีต้นไม้เยอะแยะเลยนะฮะ
นะเพราะว่าเขาทำสายไฟอยู่บนต้นไม้อีกทีหนึ่งครับ พอต้นไม้สูงก็ขึ้นไปโดนสายไฟก็เลยต้องตัดต้นไม้ตัดสายไฟไม่ได้
อ๋อ เออ
คือไม่ได้คิดแต่แรกว่าตรงไหนมีต้นไม้สายไฟก็ควรจะอยู่คนละที่กันนะครับ
เออ อืม
ไปว่าคนตัดต้นไม้ก็ไม่ถูกเพราะสายไฟกับต้นไม้มันอยู่ที่เดียวกันเนี่ยเขาก็ต้องตัดต้นไม้เพื่อความปลอดภัย นะครับ
อ่า
บางทีคนว่าก็ไม่ได้ดูว่าเป็นเพราะต้นเหตุจากอะไร
ครับพี่ อืม
เอาง่ายๆความเป็นระเบียบเนี่ย
ครับ
รัฐบาลชุดไหนๆที่ทำได้ก็ทำให้เกิดขึ้นก็จะช่วยได้เยอะนะประเทศไทย
ใช่ครับพี่ฮะ ไม่ต้องให้บิลเกตอะไรนะบิลเกตใช่ไหมพี่บิลเกตมาเมืองไทยหรือว่าใครนะ
ครับ
ที่เห็นสายไฟฟ้าบอกโอ้ประเทศไทย
อะฮะ
Bangkok
ครับ
Amazing มากเลย
ครับ
<laughs> ต้องให้บิลเกตต้องให้ ให้บิลเกตให้
ดาราฮอลลีวูดดาราฮอลลีวูดครับ
อีลอนมัสก์มาเมืองไทยบ่อย
ใช่อา
ๆครับ
ครับ
ก็
สรุปสั้นๆนิดสิ
เรื่องราว คือนะสรุปสั้นๆวันนี้ก็คือที่อยากจะฝากไปถึง ในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งนะพี่ นะฮะ อยากจะฝากไปถึงรัฐบาลนะฮะตอนนี้นายก คนใหม่ก็สดใสซาบซ่านะฮะ สปีชออกมาก็ดูดีแต่ว่า
ครับ
นะฮะ นโยบายอะไรที่มันดูแล้วมันเป็นวาทกรรมอ่ะ ผมว่ามันน่าจะหมดยุคแล้วล่ะ
ครับ อืม
ไอ้เรื่องนโยบายวาทกรรมที่ออกมาแล้วมาขายฝันน่ะ
อืม
คือถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยต้องการที่จะหลุดพ้นจากอีหลอบเดิมนะพี่คือที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
นโยบายขายฝันประชานิยม แล้วมันก็ไม่มีอะไรยั่งยืนสักอย่างหนึ่งนะมันก็จะต่อสู้
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเพราะนั้นถ้าเกิดว่า อยากที่จะแบบยั่งยืนเนี่ยผมว่าพรรคเพื่อไทยต้องกล้า
ครับ
ที่จะ ลดความเป็นวาทกรรม แล้วเพิ่มความเป็นผลลัพธ์ในสิ่งที่ตัวเองต้องการจะทำให้มากขึ้น
อืม อืม
แล้วมันจะ
อืม
มีอานิสงส์กับประเทศไทย มากขึ้นนะ
ครับ
ไม่ใช่การ อยู่เพื่อ profit sharing อันนี้ก็พูดตรงๆนะพี่ไม่ใช่ profit sharing ระหว่างพรรค แล้วก็อยู่กันไปแบบอย่างเงี้ยนะฮะก็สงสารประเทศไทยสงสารคนไทยบ้างเถอะนะฮะท่านนายกอุ๋งอิ๋ง
ครับครับ ใช่ ครับ
อายุยังน้อยยังมีเวลาทำอะไรได้อีกเยอะ
อุ๊งอิ๊ง อา
ครับพี่ก็ฝากไว้แค่นี้ครับพี่
ได้ครับอาครับก็ ไม่ต้องสรุปนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาตามกันนะครับ
ฮะ
วันนี้ขอบคุณเสหนุ่ยที่มาคุยเรื่องแบบนี้น่าสนใจในช่วงของ
ครับ
รายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching นะครับ สัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่